เพราะคนที่มีความสุขคงจะไม่มาด่าคนอื่นมาว่าคนอื่น แต่ทีนี้เราเองที่ถูกกระทำถูกคนอื่นตำหนิติเตียนหรือถูกคนอื่นด่าว่า เราควรจะวางจิตอย่างไรจะได้ไม่มีโทษเราจะได้ไม่ต้องมารับผลวิบากกรรมนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel คลิปนี้จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรม ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมา ว่าจะต้องอยู่กับคนที่ชอบด่า หรืออยู่กับคนที่พูดจาหยาบคาย มีวิธีการในการใช้ชีวิตกับคนเหล่านี้อย่างไร และคนที่ชอบด่าว่าเรา หรือชอบพูดหยาบคายให้เรา เขาจะได้รับวิบากกรรมอะไรบ้าง เพราะว่าหลายๆท่านเองในตอนนี้นะครับ ก็อาจจะต้องทนกับสามีที่เป็นคนชอบด่าว่า หรือเป็นคนที่ชอบดูหมิ่น หรือชอบพูดจาหยาบคายใส่ภรรยา ภรรยาที่อยู่ด้วยก็ต้องมารับอารมณ์สามี ทำอะไรไม่ถูกใจ พูดอะไรไม่ถูกใจ หรือไม่ได้ดังใจเขา เขาก็จะด่าว่าต่อว่าต่างๆนานา โดยเฉพาะภรรยาที่ได้สามีต้องทำมาหากินคนเดียว ภรรยาอยู่บ้านหรือคอยเลี้ยงลูก เมื่อสามีกลับมาหรือสามีไม่พอใจ เพราะว่าต้องหาเงิน ภรรยาเมื่อไม่ได้หาเงิน ก็เป็นที่รองรับอารมณ์ของสามี เมื่อเจอสามีแบบนี้ก็มีความทุกข์เครียด ก็นำพาให้การใช้ชีวิตคู่นั้นมันไม่มีความสุขอย่างที่ใจคิด หรืออย่างที่ตั้งความปรารถนาไว้ หรือแม้แต่บางท่านเองนะครับที่เป็นสามี ก็อาจจะได้ภรรยาที่พูดจาไม่ดี ชอบด่าสามี ชอบว่าสามี เรื่องเล็กน้อยเรื่องนิดหน่อย ก็คอยด่าคอยว่า หรือบางทีก็อาจจะพูดจากระทบกระเทียบสามี พูดจาหยาบคายให้สามี สามีก็ไม่ตอบโต้ไม่เถียง ถึงแม้ว่าจะไม่เถียงไม่ตอบโต้ แต่ผู้ที่พูดหรือผู้ที่คิดหรือผู้ที่กระทำ อย่างเช่นภรรยาคอยด่าว่าสามี มันก็มีโทษเช่นเดียวกัน และก็ได้รับผลวิบากกรรมเช่นเดียวกัน หรือบางท่านเองที่เป็นลูกก็อาจจะต้องอยู่กับพ่อแม่ที่ชอบด่าว่าทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ไม่ถูกใจ ก็โดนด่า หรือบางครั้งพ่อแม่ก็เป็นคนที่พูดจาหยาบคาย ใส่ลูกหรือพูดกระทบกระเทียบให้ลูก ผู้เป็นลูกที่ต้องอยู่กับพ่อแม่แบบนี้มันก็มีความทุกข์ การใช้ชีวิตก็ไม่มีความสุข หรือแม้แต่พ่อแม่เองบางท่านเลี้ยงลูกมาอย่างดีเอาอกเอาใจอย่างดี พอลูกโตมาทำมาหากินได้หรือบางคนนี่ก็ไม่ทำมาหากินคอยแต่ขอเงินพ่อแม่ผลาญทรัพย์สมบัติของพ่อแม่เมื่อไม่ได้ดั่งใจพ่อแม่ไม่ให้ ก็ด่าว่าพ่อแม่เสียเสียหายหายหรืออาจจะพูดกระทบกระเทียบพูดจาหยาบคายพูดด้วยความโกรธเพราะไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ก็ทำให้พ่อแม่นั้นเสียอกเสียใจทำให้พ่อแม่มีความทุกข์การกระทำแบบนี้ก็มีโทษมากและก็มีโทษหนักด้วย หรือบางท่านเองอาจจะทำงานในขณะนี้ก็อาจจะต้องอยู่กับเจ้านายที่เป็นคนชอบด่าชอบว่า หรือหัวหน้าที่ชอบด่าชอบว่า เราทำอะไรผิดพลาดนิดหน่อยทำไม่ได้ดั่งใจ ก็จะพานโกรธแล้วก็ด่าต่างๆนานา หัวหน้าบางคนหรือเจ้านายบางคน ก็อาจจะด่าไปถึงบุพการีด่าไปถึงพ่อแม่ซึ่งเป็นการกระทำที่หยาบคายมากหลายๆท่านเองเมื่อเจออย่างนี้ก็ทำงานไม่มีความสุขมีแต่ความกดดันก็เกิดความเครียดแล้วก็เก็บกดด้วยเพราะว่าจะต้องทำมาหากินเพื่อให้ได้เงินมามาเลี้ยงครอบครัว หรือแม้แต่บางท่านเองก็อาจจะต้องมีเพื่อนที่ชอบด่าว่าหรือแม้แต่คนไม่รู้จักหรือคนที่อยู่ข้างๆบ้านก็เป็นคนที่ปากไม่ดีชอบด่าชอบว่าชอบนินทาหรือชอบพูดหยาบคาย เมื่อเราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ แน่นอนว่าย่อมจะมีความทุกข์เป็นธรรมดา ในเรื่องของการด่าว่าหรือพูดจาหยาบคายพูดด้วยความโกรธนี้พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกัน ซึ่งการด่าว่าหรือการพูดจาด้วยอารมณ์โทสะพูดทำให้คนอื่นเสียอกเสียใจ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าวิบากกรรมอย่างเบาจะเป็นไปเพื่อการได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ ส่วนวิบากกรรมอย่างหนักนั้นจะเป็นไปเพื่อทุกขติภูมิคืออบายทุกขติวินิบาตนรกก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากแต่ถ้าได้รับผลณปัจจุบันนี้ตอนนี้ตัวเขาเองนั่นแหละมีความทุกข์เพราะคนที่มีความสุขคงจะไม่มาด่าคนอื่นมาว่าคนอื่น แต่ทีนี้เราเองที่ถูกกระทำถูกคนอื่นตำหนิติเตียนหรือถูกคนอื่นด่าว่า เราควรจะวางจิตอย่างไรจะได้ไม่มีโทษเราจะได้ไม่ต้องมารับผลวิบากกรรมนี้ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ถ้าเราเองเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม เราพยายามที่จะให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนา หรือในแต่ละวันเนี่ยเราเองก็พยายามที่จะอยู่ในศีลในธรรม แต่ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือจะเป็นภรรยา พ่อแม่ลูก หรือเจ้านายหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนข้างบ้าน เขาก็ยังมาด่ามาว่าเราด้วยความอิจฉาริษยาบ้าง หรืออาจจะเกิดจากการที่เราทำอะไรไม่ถูกใจเขา เขาก็มาด่ามาว่าพูดจาหยาบคายให้เรา เราเองจะต้องรู้วิธีวางจิตนั่นก็คือเมื่อเขาด่าว่าเรามาแล้ว เราเองจะต้องไม่คิดอกุศล คือเมื่อเราได้ยินเสียงด่าว่า จากการที่เขาคิดไม่ดีกับเราแล้วเขาพูดมา เมื่อเราได้ยินแล้ว อย่าคิดปรุงแต่งคืออย่าทำให้เกิดความโมโห อย่าทำให้เกิดโทสะ เพราะว่าโดยหลักแล้วกายกับใจนี้มันจะคู่กัน แต่ถ้าเมื่อใดเราได้ยินเสียงที่เขาด่าว่า แล้วเราเกิดความไม่พอใจ เสียงที่คนอื่นด่าว่านั้นมันจะเข้ามาผูกจิต แล้วก็จะเป็นสังโยชน์ และก็จะเกิดนิวรณ์คือความพยาบาทหรือความคิดไม่ดี การคิดประทุษร้ายกลับไปหาคนอื่น กลับไปหาต้นตอของเสียง การปล่อยให้เสียงมาผูกจิตเป็นสังโยชน์ และเป็นพยาบาทเกิดนิวรณ์ขึ้นมา ก็จะมีโทษ เพราะการปล่อยให้เสียงหรือกิเลสนี้มาผูกมัดจิตไว้ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้จิตเศร้าหมอง ทำให้จิตนั้นเกิดอารมณ์โทสะเกิดความโกรธขึ้น แน่นอนว่าจะมีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงพยายามให้เรานั้นฝึกอยู่กับกายเวทนาจิตและธรรม หรือสติปัฏฐานสี่ นี่คือที่ตั้งของจิต เป็นกองกุศลอย่างแท้จริง เพราะถ้าจิตไม่ตั้งอยู่กับกาย เมื่อหูได้ยินเสียงที่เขาด่าว่า แน่นอนว่าเสียงเหล่านั้นหรืออารมณ์เหล่านั้นก็จะมาผูกจิต ก็นำพาจิตให้ออกไปจากกาย แล้วก็ไปพอใจไปเพลิดเพลินอยู่กับเสียงด่า แล้วก็จะไปคิดไม่ดี ไปคิดประทุษร้ายหรือพยาบาท อาจจะไปด่าตอบ หรืออาจจะไปทำร้าย ไปคิดไม่ดีกับเขา พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า เมื่อเสียงเหล่านั้นมาผูกจิตแล้ว ให้รีบมีสติให้ไว ให้รีบละความเพลินในอารมณ์นั้นเสีย ละความเพลินในเสียงนั้นเสีย พระพุทธองค์ท่านเปรียบเสมือนไฟที่ไหม้เสื้อผ้าหรือเส้นผม เราเองก็จะต้องใช้ความเพียรพยายามที่จะดับไฟนั้น ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อเกิดความคิด หรือจิตนั้นไปเพลินอยู่กับเสียงที่เขาด่าว่า ก็ให้มีความพยายามมีความเพียรให้มาก เพื่อที่จะละอารมณ์นั้นด้วยการมีสติอยู่กับกาย เพราะการระลึกไปในทางที่ผิดมันก็จะเป็นมิจฉาสติ มันมีแต่โทษ นำพาให้เกิดทุกข์ และก็จะได้รับวิบากกรรมด้วย และถ้าเราเองมัวแต่ไปเพลินอยู่กับอารมณ์นั้น และเราเองก็ด่าเขาไปเถียงกับเขา ซึ่งเราเองก็ไม่แตกต่างจากเขาเหล่านั้น เผลอๆเราเองอาจจะหนักกว่าเขาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทุกขติเช่นเดียวกัน ถ้าวิบากกรรมอย่างหนักก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย และเราเองถ้าไปเถียงเขาไปด่าเขากลับ แน่นอนว่าวิบากกรรมอย่างเบา เราก็จะได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจเช่นกัน ฉะนั้นเราเองก็ควรจะทำตรงข้ามกับเขา ถ้าเขาด่าว่าเราเองจะไม่ด่าว่าเราจะเป็นผู้ที่สำรวม เราจะมีความเกื้อกูลมีความเมตตา แล้วก็แผ่เมตตาให้คนเหล่านั้น สำรวมกาย สำรวมวาจา และสำรวมใจของเรา มันก็จะมีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากด้วย และเราเองก็ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับคำด่าว่า เขาอยากจะด่าก็ด่าไป เพราะว่าถ้าเราเองมีจิตใจสูง เราก็ไม่ตอบโต้เขา เราจะพูดด้วยเหตุและผล อันไหนที่เราผิด อันไหนที่เราถูก เราก็สามารถแจกแจงได้ แต่ถ้าเราไปตอบโต้เขา มันก็จะไหลไปสู่ที่ต่ำเหมือนกับเขา แต่ถ้าเรามีจิตใจสูง เราเองก็จะสำรวมทั้งความคิด การพูด และการกระทำได้ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่อาจจะถูกด่าว่าทุกวัน ว่าควรจะวางจิตอย่างไร กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือน และมาสนับสนุนทุกช่องทาง ก็ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม อนุโมทนาบุญครับ